Dictation การคูณนะครับ พร้อมนะสกาย ข้อที่ 1 ครับ 88 คูณ 2 เซตศูนย์ตอบครับ
176ครับ
ถูกต้องครับ 95 คูณ 2
190ครับ
190 ถูกต้องครับ 59 คูณ 2
118ครับ
118 ถูกต้องครับ 96 คูณ 2
192ครับ
192 ถูกต้องครับ 91 คูณ 2
181ครับ
อีกครั้งหนึ่งลูก 91 คูณ 2
182ครับ
182 ถูกต้องครับ เก่งมากครับผม